สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยลาวงวดนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะได้ยินได้เห็นได้ฟังคลิปนี้นะครับที่ผ่านมาเห็นในคลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดดวงนะครับพิมพ์ใต้คลิปนี้พิมพ์ว่าถูกหวยลาวนะอ่ะอวยพรตัวเองกันเข้ามานะฮะใครพิมพ์คำว่าถูกหวยลาวก็ขอให้โชคดีถูกหวยลาวในงวดวันนี้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละก็หลังจากที่ได้ดูหลากหลายสูตรกันไปแล้วนะครับก็จะมาสรุปโดยรวมเลยว่าในสูตรเนี่ยนะครับแต่ละสูตรให้เลขไหนกันมาบ้างนะครับก็จะเป็นในสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสูตรเก่าก็จะมีอยู่นะฮะซึ่งสูตรเก่างวดที่แล้วลงงวดแรก นะครับก็จะเป็นในสูตรนี้นะ ลงงวดแรกก็ถือว่าหลักสิบยังมาอยู่เนาะเนี่ยสูตรสองตัวตรงๆเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะย้อนหลังไปห้างวดนะครับงวดที่แล้วลงงวดแรก งวดแรกงวดแรก อ่างวดแรกวันที่สามสิบนะฮะก็มาแค่ในหลัก สิบนะฮะหลักสิบให้ห้าให้ให้ให้หก นะครับเนาะอืมไปกองกันอยู่นี่หมดเลยนะห้านะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับส่วนในงวดถัดมา ได้ในชุดนี้นะฮะ หลักสิบ แปด เก้า ศูนย์เนาะหลักหน่วยเป็นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับจับคู่เนาะก็จะได้ในที่ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะแล้วก็ศูนย์ สองนะครับเนี่ย ซื้อจับไปตรงๆดูเลยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ศูนย์น้อยนะครับนี่นี่ก็จะเป็นในสูตรเก่านะฮะ สามสิบนะสูตรสามสิบลงงวดแรกแล้วก็ในงวดนี้นะฮะก็จะมีอยู่สองสูตรนะที่ที่เข้ามาใหม่นะครับ นี่สูตรนี้นะฮะ สูตรนี้จะจะจะเป็นเก้าชุดนะฮะ นี่ อ่า แคปหน้าจอกันไปเลยนะฮะซึ่งเท่าที่ดูสองสูตรเนี้ยนะครับก็มีเลขที่ชนกันอยู่นะครับก็จะเป็นในที่ ใน สอง เก้าเนาะ สอง เก้า เก้า สอง ถ้าเก้ามา สอง เก้า อ่า เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับถ้าเป็น แปดนี่ก็เป็นแปด หนึ่ง แปด สอง นะอ่ะนี่แหละ ชนกันอยู่สี่คู่นี้นะฮะสองสูตร นะ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะอ่าอันนี้เป็นสูตรสูตร สูตรนี้นะสถิติห้างวดนะครั้งก่อนนี่เก้าสองนะครับในสูตรนี้ อันนี้เป็นสูตรสาม สามหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าลงงวดแรกวันที่ หนึ่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ในสูตร สามหนึ่ง สองนะครับอ่านะเป็นสูตรที่สองนะลงในวันที่หนึ่งอ่าลงในวันที่สามเดือนหนึ่ง นะครับสูตรนี้ งวดก่อนก็เป็นหกห้าเนาะนะครับแต่อันนี้เป็นสองเก้า นะ แล้วสองสูตรเนี้ยนะครับมันก็ มีชนกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นสูตร สาม สามหนึ่งสอง อันนี้เป็นสูตรสามหนึ่ง นี่ นี่แหละนะครับสองสูตรนี้มีชนกันนะครับสองสูตรนี้มีชนกันชนกันในเลขไหนบ้างนะฮะ ชนกันในเลขไหนบ้างก็เก้าสาม เก้าสองเก้าหนึ่ง นะแปดก็มีแปด แปดสามแปดสองแปดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าทั้งสามสูตรเลยนะครับก็ชนกันในที่ ในเก้าหนึ่งเก้าสองนะฮะแปดหนึ่งแปดสองนี่ นี่ชนกันอยู่ในนี้นะครับ ทั้งสามสูตร แปดหนึ่งแปดสองนะครับ นี่แปดหนึ่งแปดสอง นะฮะ นี่ หนึ่งแปด หนึ่งแปดสองแปดนะครับนั่นแหละคู่แรก ส่วนเก้าก็ชนกันในที่ในเก้า สองเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสองเก้า เก้าสองเก้าหนึ่งมีแค่สี่ชุดนี้นะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนาะสามสูตรนี้นะครับซึ่งไปดูถ้าไปดูในสถิตินะครับในเลขที่ออกนะครับ นี่ งวดที่แล้วนะครับออกไปในที่ในสองสองเก้าสองนะดูสถิติเลขที่ออกสองเก้าล่างนะครับ นี่งวดก่อนหน้านี้นะครับ อ่าเอาเฉพาะเลขที่ออกเก้าสอง ล่างนะครับตรงๆนะซึ่งในงวดถัดมานะครับเนาะในนี้ออกเก้าเก้าแปดเก้าอันนี้หนึ่งสองเจ็ดสี่ หกสองเจ็ดสามนะครับสองสี่สามสามเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในที่ในเลขออกหกห้านะครับหกห้าบน ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับเนาะ หลังจากออกมานี่มีสี่สี่มีสามสามอ่ะมีสามสาม มีเก้าเก้าเนาะ เอ๊ะหรือว่าเลขงวดนี้จะออกเลขเบิ้ลนะฮะ นี่ที่เลขเบิ้ลที่น่าสนใจนี่หกหกสองสองนะฮะ เนาะหรือจะออกในสี่สี่ นะเพราะว่าสามสามนี่มันก็ยังออก เหมือนกันนะครับเนาะ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับส่วนในตรงนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ดูแล้วในในตรงนี้ถ้าถ้ามันออกเก้าสองนะเขาถ้านำต้องนำหลักแสนกับหลักหมื่นจับบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มเนี่ย เนี่ยก็จะมาในหลักสิบเนาะเนี่ยแปดบวกกับหนึ่งได้เก้า เก้าศูนย์นี่เก้ามาในหลักสิบ เจ็ดแปดมาในหลักสิบห้าหกมาในหลักสิบ สามสี่มาในหลักสิบ เนาะ เนี่ยถ้าเอาหลักแสนกับหลักหมื่นจับบวกกันเพิ่มแต้มนะครับล่าสุดเป็นสี่กับห้าในหลักสิบ นะ อืมหลักหน่วยจะเป็นตัวไหนนะครับหรือหลักหน่วยจะเป็นสี่สี่นี่นะ หรือจะเป็นห้าห้านี่เนาะ หลักสิบห้าหลักหน่วยก็ห้านะครับอ่ะก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปพิจารณากันได้นะสำหรับในตรงนี้ ส่วนในเลขออกหกห้าบนเนี่ยซึ่งมันมักจะไป ออกเลขเดิมนี่ นี่มีหกมีหก มีหกนะจะมีหกไหมล่าสุด เนาะเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยเนี่ยที่ผมทำสูตรนะที่เลขออกหกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ดบนซึ่งในงวดถัดมามันก็มีห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปดนะแล้วก็ล่าสุดก็มาหกห้าเนี่ย เนี่ยก็มีห้าอย่างงวดที่แล้วนี่ให้ไป แต่ที่สามตัวเนาะที่ให้ไปนี่สามกับสี่นี่ไม่มีเลยนะฮะ นะนี่ตรงนี้ก็ก็ไม่เข้านะที่สามตัว เนาะ แต่มันก็ก็ออกเหมือนกันกับในช่วงนี้อยู่เนาะ แล้วก็นั่นแหละนะครับในล่าสุดนะก็ขอให้มีตามนี้แล้วกันนะก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก็ได้นะคุณจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะฮะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับในงวดแรกของในปีหกแปดแล้วกัน นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ